สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กามาพบมาพ้อกับเซียนส่องคือเก่าเนาะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ ผ่านไปแล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทย 16 สิงหาคม 2567 นะคะ เป็นจังไดแน่คุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันบ่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะผลสลากนะคะ 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 นะคะ 867 ว่าซั่น เลขล่างออก 28 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ โอ้ย ที่แรกออกเลขล่างมานะ งามอยู่ดอก เซียนส่องก็มักอยู่นะคะสำหรับเลข 28 นะ แต่ว่าดังดังทางบ้านเซียนส่องดังมา 3 งวดแล้วคุณพ่อคุณแม่ มาออกงวดนี้อีหลีออกใส่เลขดังคักแน่นะคะ มาที่นี้เลข 3 ตัวหั่นนะ 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 หั่นนะ 867 ว่าซั่น โอ้ย ไคแน่มี 6 ของบุญนำโชคนิดนึงนะคะ ซอยชีวิตเซียนส่องได้นิดนึงนะคะ เพิ่นให้ติดแล่นไว้นะคะ คือคุณเคเพิ่นปล่อย 6 เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ บุญนำโชคเพิ่นมักนำว่าซั่น ติดไว้ฉันจักหน่อยแน่ว่าซั่น ก็เลยติดไว้เพิ่นนิดนึงนะคะ พ่อบ่ได้จกทุนใส่เห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้ก็เลยอ่ะ ดีก็เสียละว่าซั่นเด้ คิดในใจนะว่า ผู้ใดโทรมาอีกแล้วอย่าฟ้าวเด้อจ้า หนูเฮ็ดคลิปจะข้าวก่อน <laughs> อีเวนต์หลายแท้ดิคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ก็ตามบุญนำโชคออกมาเบิ่งซ่างนะคะ เฮ็ดเถียงนาเพิ่น เถียงนาบุญนำโชคเฮ็ดมาปีกว่าแล้วยังบ่แล้วอยู่คุณพ่อคุณแม่ โพดโพอีหลีนะคะ <laughs> เฮ็ดแน่หยุดแน่ค่อยๆเฮ็ดไปว่าซั่น จักสิแล้วยามใดเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ คือว่าละ เปิดต้นงวดต้นคลิปมานะคะ เฮาก็จะมาสรุปกันเนาะว่างวดที่ผ่านมานะคะ มีสำนักใดเข้าแน่นะคะ แล้วงวดที่จะถึงนี้เฮาเป็นตาจับตามองแนวทางของผู้ใดแน่นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ อันดับแรกเลยล่ะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญจน์คุณพ่อคุณแม่ เอาอยู่อีกแล้วนะคะ นี่ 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 ของพ่อเมืองกาญจน์นะคะ เอาอยู่อีกแล้วนะคะ เก้าหางอันตรายนี่นะคะ ซอยประหยัดงบนะคะ งวดนี้เอาอยู่นะคะ บ่ว่าจะเป็นพ่อเมืองกาญจน์หรือว่าพ่อร้อยเอ็ดก็บ่แพ้กัน คุณพ่อคุณแม่ ทั้งบนทั้งล่างของพ่อร้อยเอ็ดก็เอาอยู่อีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวมาตามต่อกันว่า งวดนี้พ่อจะให้ตัวใดแล้วสิเอาอยู่อีกบ่ แต่ว่าเซียนส่องว่าค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำเนาะ ตั้งแต่เอามาปล่อยทางช่องบุญนำโชคนี่ สำหรับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ กับประมาณ 6 งวดแล้วนะคะ ก็ไม่เคยพลาดสักงวดเลยนะคะ ก็ถือว่าช่วยเราประหยัดได้เยอะเนาะ บน 10 หาง ล่าง 10 หางนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันเด้อ คุณพ่อคุณแม่ว่าบ่ เอาบัดนี้ลืมเว้าเมื่อกี้หั่นนะ สำหรับผู้ใดเนาะสนใจนะคะ ได้ยินแววๆมา เซียนส่องได้ยินแววๆบุญนำโชคว่าฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ FC ฟังในเด้อ หามีผู้สนใจว่าซั่น ได้ยินว่าคุณเคเพิ่นจะเปิดรับเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เอาหน่อยหน่อยคักอีหลีนะคะ มีจำนวนจำกัด เพิ่นสิเอาแค่นี้ละ น่าจะประมาณ 100 คนเนี่ย แค่นี้ว่าซั่น กะฝากสำหรับผู้ใดสนใจเนาะ อยากเข้ากลุ่มกะนี่ละ เซียนส่องลงรายละเอียดไว้ข้างล่างนี่นะคะ สแกน QR code มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเบอร์ที่หนูขายครีมเนี่ย ถ้าจะสั่งครีมนะคะ หรือสอบถามนะคะ ให้ติดต่อเบอร์นี้นะคะ แต่ถ้าจะสนใจนะคะ แอดไลน์ได้ หรือว่าสแกน QR code เป็นกะนี่เลยนะคะ เข้ากลุ่มคุณเคนะคะ เข้ามาสอบถามก็ได้ สอบถามได้ทุกช่องทาง เว้าไปเว้ามากะสิเว้าผิดเว้าถูกอีกแล้ว เซียนส่องก็ได้ โอ้ย เอา บาดที่นี่วนกลับเข้ามานะคะ สำหรับสำนักที่น่าติดตามเนาะ พ่อเมืองกาญจน์ หรือว่าเลขดับงวดเมื่อกี้ของสำนักใดที่ปล่อยออกมานี่ก็คือเอาอยู่เบิดทุกสำนัก บาดที่นี่วนกลับมาเรื่องเลขล่างบาดนี้คุณพ่อคุณแม่ สุดยอดมากๆนะคะ สำหรับสื่อนี่ FC กับพ่อจ๋าได้ยินคุ้นหูกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกจันทร์พุธศุกร์ก็สิได้ยินเสียงพ่อนะคะ เลขลาวกับปัง เลขไทยกับสุดยอดอีหลีนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผู้เฒ่านำโชค นี่ เบิ่งดูคุณพ่อคุณแม่ ฟันวิ่ง 2 นะคะ อันนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวเนาะ วิ่ง 2 ว่าซั่น จับคู่ 24 26 28 เข้า 28 ตรงๆ บ่ต้องกลับเลยนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวเซียนส่องพาตามต่อเนาะ เฮ็ดคลิปนี้เสร็จนะ ก็จะไปลงคลิปพ่อเมืองกาญจน์นะคะ แล้วก็สิตามต่อโดยโทรสัมภาษณ์พ่อสุระนี่แหละ เบิ่งกันนะ ได้ต่องวดมาฝาก FC ไปสันดอกเนาะ สำหรับสูตรล่างอย่างเดียวนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ มื้อนี้วันเสาร์บ่มีเลขลาวนะคะ สัมภาษณ์กันได้อยู่นะ <laughs> สัมภาษณ์แนวทางไทยได้อยู่นะคะ มาที่นี้นะคะ ก็มาต่อกันเนาะ สำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ปล่อยออกมาต่องวดก็คือเป็นสูตรล่างอย่างเดียวคือกันนะคะ กะเข้าไปที่เลขวิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด่น 2 กับ 1 นะคะ เลขล่างก็มี 2 นะคะ แนวทางล่างอย่างเดียวของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ก็เลยเข้าไปที่เลขวิ่ง 2 เนาะ ล่างอย่างเดียวก็น่าจับตามองอยู่เหมือนกันนะคะ ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้ปู่จะปล่อยตัวใดนะคะ ให้สังเกตนี่ละ ต้องจับตามองเลขวิ่งดิบาดที่นี่สำหรับสูตรล่างอย่างเดียวเนาะ ต่อมานะคะ แนวทางเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษนะคะ นี่เซียนส่องก็บอกอยู่ตลอดนะคะสำหรับพ่อศรีสะเกษนี้นะคะ ที่เพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปันตาที่แรกเลยก็คือเลขวิ่งนะคะ เพิ่นจะเน้นหนักเลขวิ่งนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะก็เข้าไปที่วิ่ง 7 เนาะเลขบนออก 6 8 6 7 นะคะกะงวดนี้ก็เลยเข้าไปที่บนนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะสรุปให้แล้วกันเนาะแนวได้ไปสรุปในคลิปของพ่อนะคะ ถ้าพ่อปล่อยแนวทางมาแล้วกะ เดี๋ยวจะสรุปว่าตั้งแต่พ่อศรีสะเกษนะคะให้แนวทางเข้ามาเนี่ย เลขวิ่งเนี่ยมีงวดใดไปบนมีงวดใดลงล่างนะคะ เปอร์เซ็นต์สิไปบนหลายกว่า หรือเปอร์เซ็นต์สิลงล่างหลายกว่า เดี๋ยวเซียนส่องจะสรุปมาให้แล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะต่อมานะคะนี่เลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะ กลับมาเดินอีกแล้วตัวนี่เลขวิ่งเม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวนะคะ บนอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งเม็ดเดียวไปที่เลข 6 นะคะ เข่าอีหลี 6 มาอีหลี มาบนอีหลีนะคะเอาตามต่อกันเนาะเดี๋ยวจันซองได้มากปุ๊บกับสิฟ้าวจะทำลงให้ปั๊บเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้มากนะคะสำหรับเลขโคตรแม่นบนนะคะรอติดตามชมเนาะแล้วก็ต่อมานะคะหลวงพี่ปริศนานะคะหลวงพี่ปริศนานี้นะคะ เข้าไปที่วิ่ง 6คุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าเพิ่นให้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวเนาะแต่ว่ามันขึ้นบนนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าก็ลองจับตามองนะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ปริศนานี้นะคะกะเส้นซองก็ถือว่าเพิ่นเอามาปล่อยให้เฮาเนาะที่แรกงวดเมื่อกี้นะคะงวดวันที่ 1 สิงหาปล่อยงวดแรกกับเขาโป่งเลยนะคะบาดที่นี้งวดที่2กะเขาแค่เลขวิ่งกะ แล้วเพิ่นปล่อยเลขหน่อยนำหันนะเส้นซองก็เลยมักนะคะถือใจน่าติดตามอยู่นะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ปริศนาเนาะก็ค่อยติดตามเบิ่งว่าเพิ่นจะให้ตัวใดมานะคะ ในงวดนี้เนาะบาทที่นี่ปูซุ่มเงียบอีกเด้อบาทที่นี่อันนี้นะคะเป็นสูตรบนบาทนี้คุณบอกคุณแม่ ก็เข้าไปที่เลขวิ่งอีกคือเก่านะคะ บนอย่างเดียวของปูซุ่มเงียบนะคะ ฟันวิ่งไปที่ 6 กับ 5 นะคะ เข้าไปที่วิ่ง 6 นะคะ แล้วก็มาบนจริงๆนะคะกะมาตามสูตรของปูอยู่เนาะเดี๋ยวสิพาสัมภาษณ์นี่ละว่ามือนี่กับมืออื่นนี่ละคุณพ่อคุณแม่ได้รู้ตองวดของปูซุ่มเงียบเลยนะคะ ที่จริงปูส่งหลักฐานนะคะ หมายถึงว่าหลังจากหวยออกเนี่ยปูเพิ่นสิสามารถคำนวณได้เลยเพิ่นส่งมาให้ทางไลน์แล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเซียนส่องจะพา FC นะคะ ไปฟังจากปากปูละกันนะคะ จะเอามาเว้าเองมันก็บ่คือบ่คักค่ะนะแล้วฟังจากปากปูนะมันจังเฮ้ยมันจังขังค่ะนะคุณพ่อคุณแม่เนาะคอยติดตามไว้นะคะ แล้วก็นี่เปิดตัวงวดแรกนะคะสำหรับเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะคะเซียนซองนำเสนอเป็นงวดแรกนะคะ เพิ่นเข้ามาแล้ว 4 งวดติดเนาะ ก็เลยนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นงวดที่ 5 เนี่ย 16 สิงหา เพิ่นฟัน 2 นะคะ 2 ก็มาจริงๆนะคะ งวดนี้มาล่างเนาะ แน่ เลขวิ่งของเพิ่นนี่สิเป็นบนเป็นล่างเท่าๆกันนะคะ นี่คือสถิติ เอ้ย โอ้ย เห็นบ่ สถิติ โอ้ย ยังคือลิ้นพันกันแท้เนาะมื้อนี้เนาะ มันสิได้จวดน้ำเก๊กฮวยตั้งแต่เว็นๆนี่บ่คุณพ่อคุณแม่ คันมันพันกันปานนี้ จังสิได้เว้าลื่นไหลส่วนตัว <laughs> อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะคะ เม็ดเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ฟันไปที่ 7 เม็ดเดียวเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้นหนักล่างซื่อๆนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดได้ติดตาม เซียนซองก็บอกอยู่ว่าแนวทางของเพิ่นเนี่ย เพิ่นจะลงทุนบนล่างเท่าๆกันนะคะ แต่งวดเมื่อกี้นะคะ พอเพิ่นค่อนข้างมั่นใจว่ามันสิมาล่างนะคะ แต่ว่ากะเนาะ มันละปล่อยลอยขึ้นบนนี่ละ เบิ่งแนวทางเฮาก็อย่าไป เพิ่นว่าล่างเฮาก็อย่าล่าง เพิ่นว่าบนเฮาก็อย่าบนอย่างเดียวกับกันบนกันล่างไว้นำแน่กันเพื่อกันพลาดนะคะ ตามต่องวดถัดไปได้เลยนะคะ ถือว่าน่าสนใจอยู่เนาะ ฟันมาให้เม็ดเดียวเลยนะคะ ต่อมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ปาติโท คุณยายบินเดี่ยวค่ะ เปิดโตงวดแรกแล้วแม่เพิ่นก็มั่นใจแฮงค่ะ คนบอกคนฟันเลย ผู้ใดได้ฟังบทสัมภาษณ์เนี่ยสิ คือเวลาที่เซียนซองนำเสนอแนวทางที่เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าของตัวเลขเนี่ย อยากให้ FC ตั้งใจฟังน้ำเสียงแล้วก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ว่าเพิ่นมีความมั่นใจบ่หรืออีหยังจังใด เท่าที่เซียนซองสัมภาษณ์เนาะ แม่เพิ่นมั่นใจแฮงนะคะ นี่ เข้าโตเน้นพร้อมคุณพ่อคุณแม่ ให้เลขสามตัวมาสองหางเบิ่งดู เลขจับคู่อีกแค่สองหางนะคะ เข้าไปที่ 67 ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ เอาตามต่อนะคะ เดี๋ยวสิโทรหาแม่อยู่ว่าแม่พร้อมปล่อยต่องวดบ่เนาะ คอยติดตามได้เลยนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่นเฮ็ดงานนะคะ อาจจะแบบ อาจจะต้องเป็นวันหยุด หรือ อุ้ย มื้ออื่นวันอาทิตย์นะคะ บ่แน่นะคะ มื้ออื่นอาจจะได้ฮู้แนวทางของแม่เพิ่นเลยก็ได้ อ้าว คอยเบิ่งเนาะ คอยติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาเซียนซองลงคลิปก็ให้เขามาเบิ่งบ้างนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ติดตามไว้ก็จริงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ไว้ก็จริง หรือกดกระดิ่งไว้ก็แม่น แต่ถ้าเกิดว่า YouTube นะคะ เพิ่นไปแจ้งเตือนแล้ว คุณพ่อคุณแม่บ่กดเข้ามาเบิ่งเสีย ระบบเนาะ ระบบเพิ่นสิจับว่า โอ้ แสดงว่าคนผู้นี้บ่สนใจช่องนี้แล้วจังซี้ บาดทีนี้ บัดยามเซียนซองลงคลิป หาลางเทื่อมันก็เตือน หาลางเทื่อมันก็บ่เตือนจังซี้นะแหม มันเป็นประมาณจังซี้นะคะ ก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ รีบเข้ามาดูนะคะฝากกดเข้ามาเบิงเวลา YouTube แจ้งเตือนว่าปิ้งบุญนำโชค ช่องบุญนำโชคลงคลิปใหม่แล้วยังสินะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฝากกดเข้ามาเบิงก็จะได้เป็นการสม่ำเสมอเนาะ AI ระบบเขาก็จะได้จับว่า อ๋อ คุณยังสนใจช่องนี้อยู่ เวลาเขาลงคลิปฉันจะไปแจ้งเตือนคุณเด้ออีหยังประมาณนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะโอ้ยบอกลายใหญ่ห้างอีหลีที่นั่งอันนี้มาสั่น <laughs> แม่นบอกลายใหญ่ห้างนูก็รู้สึกอยู่นะคะเอ้านี่คุณเคนะคะสายด่วนวงในนะคะงวดเมื่อกี้เนาะเพิ่นฟันไปที่6ค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณเคนี่เขามาแล้วเพิ่นเป็นเจ้าพ่อเลขวิ่งอยู่แล้วเนาะผู้ใดที่ติดตามนะคะช่องบุญนำโชคตาแรกกะสิฮู้อยู่ดอกนะคะในกลุ่มกับโชคมานมา6งวดแล้วคุณพ่อคุณแม่เลขวิ่งคุณแค่นี่เข้า6งวดติดแล้วนะคะบุญนำโชคก็บอกกับเซียนซองอยู่ว่า ฉันรู้สึกว่าตั้งแต่เพิ่นเปิดดวงมานี่ดวงเพิ่นดีอีหลีเธอฉันคิดว่าปีนี้ทั้งปีนี่ฉันว่าเลขเพิ่นสิเข้าเบิดปีพุ่นดีว่าซั่นเส้นว่าซั่นมีเซนส์ว่าซั่นบุญนำโชคว่าหั่นนะผู้ใดสนใจคือว่าหั่นล่ะเนาะหนูลงรายละเอียดไว้เนี่ยข้างล่างนี่คุณพ่อคุณแม่ติดต่อสอบถามมานะคะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะตอนนี้บ่แม่นว่า ไปเครื่องนึงแล้วบ่บุญนำโชคว่านะมีคนสนใจนะคะหลังจากที่ เว้าอยู่ในคลิปไลฟ์สดเมื่อวานไปเนาะ ติดต่อมาได้เลยนะคะอ้าว แล้วก็พี่เซียนแดนใต้นะคะนี่ งวดนี้พี่เซียนแดนใต้เขาไปเลขวิ่งคุณพ่อคุณแม่ ฟันล่างนะคะให้เลขวิ่งมา3โตมี3มี2มี8นะคะเลขวิ่งจับคู่กันมาเนาะ28ล่างนะคะ ก็ค่อยติดตามไว้แต่ว่าแนวทางของ พี่เซียนแดนใต้นี่จะได้ประมาณเลาะๆใกล้เลขออกนะคะแต่ก็บ่แน่นะคะงวดนี้เพิ่นอาจจะปล่อยให้ไวก็ได้นะคะก็ค่อยติดตามไว้เนาะสำหรับการสรุปแนวทางนะคะกะชัดเจนตามนี้ละคุณพ่อคุณแม่ได้โชคได้มานำผู้ใดบ่หรือ ได้โชคได้มาแล้วอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนต่างๆเซียนที่เฮาโชคมานำนะคะกับติดต่อมาตามเบอร์นี้ละ 0940292674 นะคะฝากให้ผู้เฒ่านำโชคแน่ฝากให้ แม่บินเดี่ยวแน่เอียงกับว่ากันไปนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะก็ติดต่อมาฝากเซียนซองได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะคะหรือว่าจะสอบถามอะไรก็ตามเบอร์นี้เลยนะคะโทรมาจะให้โทรเบอร์นี้เด้อคุณพ่อคุณแม่จังสิมีคนรับนะคะแต่ถ้ามีไลน์แล้วอยากเข้ากลุ่มคุณเคเลยนะคะ สแกน QR code เลยก็ได้คือกันนะคะสะดวกช่องทางไหนได้หมดเลยนะคะโอเคเนาะเอาคลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเซียนซองจะได้เฝ้าไปเฮ็ดแนวทางของ พ่อเมืองกาญ FC ตามมาแล้วนะคะคอมเมนต์ไว้ตั้งแต่เลขออกพูนะตามพ่อเมืองกาญด่วนว่าสั่นเดี๋ยวสิเฝ้าเฮ็ดลงให้เพิ่นสันดอกคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจังใดเฮาคอยพอกันคลิปหน้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ